อยู่ที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่แม่น้ำ แม่น้ำที่ไหน
เจ้าพระยาค่ะ
เป็นฟิลเตอร์หรือว่า
แม่น้ำจริงค่ะ
แม่น้ำจริงๆหรอ สวยอ่ะ
แม่น้ำสวยหรือว่าคนสวยคะ
สวย
แม่น้ำสวยหรือคนสวย
ครับ
ไหวไหมเนี่ย
น้ำลึกไหม
ไหวไหมเนี่ย
น้ำลึกไหม
ถามว่าไหวไหมเนี่ย
สวยมากข้างหลังอะวิว
โอเคขออนุญาตไปก่อนนะคะผู้ชายมาตามแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตองค่ะ
เนี่ยตัวเองอะชื่ออะไร
ชื่อตอง
ชื่อเพชรเพชร
ชื่อตอง
เพชรปากปลาร้า อันนี้ขอโทษนะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
แล้วในสมองคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายล่ะ
เหมือนผู้ชายอ่ะ
เหมือนผู้ชายก็กดออกได้เลย
หา
ก็ออกไปสิถ้าไม่อยากคุยกับผู้ชายอ่ะ
น่ารักมีกล้ามมาเบ่งกล้ามโชว์กันเบ่งกล้ามโชว์
นายเฮียอย่างนิสัยควายอีก น่ารำคาญ